องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด สองร้อยห้าสิบ เตียงและเป็นแม่ข่ายของโรงพยาบาลชุมชนในเขตจังหวัดหนองคายตอนเหนือให้การดูแลประชาชนในเขตอำเภอท่าบ่อและใกล้เคียงรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านโดยน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการให้บริการแก่ผู้ป่วยในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารให้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงที โรงพยาบาลให้บริการด้านการรักษาพยาบาลต่างๆสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคฟื้นฟูสมรรถภาพและรักษาพยาบาลในระดับปฐมภูมิอาทิส่งเสริมสุขภาพกลุ่มผู้สูงวัยในโครงการชะลอชาราชีวายืนยาวผ่านกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพในชมรมผู้สูงอายุจำนวน ยี่สิบ ชมรมปัจจุบันมีสมาชิก สี่ร้อย คนโดยอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในการดูแลส่งเสริมสุขภาพของตนเองส่งผลให้ผู้สูงอายุในชุมชนมีชีวิตที่ยืนยาวนอกจากนี้มีการคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุโดยแกนนำผู้สูงอายุที่ผ่านการฝึกอบรมเพื่อติดตามปัญหาสุขภาพและส่งต่อรักษาอย่างถูกต้อง